สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ
จ้า
น้องสาวก็ดื้อ
ไปมาถึงแล้วก็เชิญไปเยี่ยมบ้านน้องอุ้มหน่อย
ไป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  บ้านน้องอุ้ม
อ้าวเดี๋ยวรถมา
อุ้มไม้ไผ่ชาแนล
<laughs> เดี๋ยวมันจะเหยียบ อันนี้นะเขาเจ้าเอ็ดขายละ
ว้ายแบกไม่ไหวได้
เขาเจ้าเอ็ดขายซาเล้งนี่สี่พันติดตั้งให้พร้อม นี่ อันลูกหลานเขามาเปิดร้านใหม่
สิบ
นี่ดิสี่พันละเอามอเตอร์ไซค์มาให้เขาเขาสิบรรจุให้เลย
โอ้นี่ค่ะ สบายมากเลยแกขี้ยาง
เออเออ เออเออ อ้าวเสียงรถเสียงไฟนอกเปิดบ้านดังทางโน้นนะ
นี่มาแล้ว
นี่แล้วมา renovate ใหม่
นี่ละ
อันนี้ก็ทำเป็นโรงรถ
เดี๋ยวก็จะได้มาทำบุญเนาะ
ทำบุญที่ตั้งกองบุญหมองนี่
จ้า
ตั้งกองบุญหมองนี่แล้วก็เอาเขาลงมา
โอ้โห
อันนี้ห้างหมอลำนะเสียหมองนี่
โอ้ ให้เบะนั่งก่อนเด้อเบะป้านะ
ห้างหมอลำใส่นี่ ตรงที่
อุ้มไม้ไผ่เอ้ยให้เบะนั่งก่อนเด้อนี่
เออ ไอ้เบ้อยากนอนเบิ่งเด้อวันนี้อันนี้ดิ
โอ้
สายสิ่งพร้อมนี่
ยสบายสบายอู้ย
นี่รถคันนี้แหละที่ว่าเพิ่นเอาลงน่ะ ที่เขาชน อันนี้ก็เอาอันเก่าจะแม่นคือกันเนาะสะพอได้เป็นพี่เป็นน้องกันในมัดใส่เจ้าว่าเบิ่งทุกหมดเพื่อน นี่เด้คอยซ่อมรถให้ลูกคอยก็มัดใส่คือกันนี่เอาอันเก่า นี่ไทเฮานี่มันคือกันแล้วมันจังได้ เอามัดใส่อีหลีเด้อพี่คำใส่นี่
เออ
มัดใส่เอานี่
โอ้อันนี้รถอุ้มนะคะ
ให้มันดีคืนซีเบิดหมื่นหกอันนี้ แต่ว่า น้องหันได้ซ่อมเอาเองเอาเห็ดยังไม่อีก
โอ้ อันนี้รถของอุ้มไม้ไผ่นะคะนี่
อ๋อ หมื่นหกอันนี้ซ่อมเอาเองบ่ได้เอาน้ำเขา
หมื่นหก
เฮามันคนใจกว้างเอา <laughs> เฮ็ดได้รถลูกเฮาเด้
เออ แมน
เฮาเพิ่นอยากให้มันคืนเนาะ
อืม ใจดีนะคะ
กะบาดนี้ผู้ใดบ่กล้าขี่กับน้องชายเด้ผู้เพิ่นมาน่ะก็ขี่เอาเบาะเก่าอยู่นี่ อันนี้ก็ว่าสิยิบบ่ได้ยิบ <laughs> ก็อย่ามันนี่ตัวนี้ยิบเอานี่
อย่ามาดอกมันไปได้ก็สบายแล้ว
หมดหมื่นหกอันนี้
อืม
หมดอันโซกหน้านี่มันแพงนำอันนี้นี่ คู่หน้านี่นะโชคอัพนี่
โอ้รถรุ่นนี้มันก็แพงรุ่นของเฮาอยู่เฮือนน่ะ
โชคอัพนี่คู่นี่บ่แม่นมันเจ็ดพันหุ่นบ่เฉพาะคู่นี่
แม่นละรถอันนี้
ฟองนี่ ฮักโชคอัพนะ
อืม
เดี๋ยวไหนคนสิบ่เสียชีวิตในใดโชคอัพยังฮัก
เนาะ
รถอันลูกชายเจ้าซ่อมอยู่กับรุ่นนี้แหละ
อืม
อันนั้นน่ะแสนหนึ่งมารุ่นแรกเลยยังไม่เอา
อืม
ได้สามปีละ
ลงจากรถ <laughs> ค่อยก็เลยเอา
อืม นั่นเด้นี่ละมั่งลงเบิดพื้นมันนี่น้องไส้แล้วเอาเหล็กใส่หมดนี่ละใส่แผ่นอันนั้นใส่บัดนี้
อืม สบายสวย
แผ่น อะไร หนาๆนั่นเป็นซีเมนต์บอร์ด
อันเดตาข่ายเหมือนของค่อยนะนุ่น
เออขัดตาข่ายใส่
อืมใส่
เออ
ไปดอกสร้างในตัว
ตาข่าย
เออสร้างน้องไส้
สบาย
ให้เพิ่นผู้แล
เอาไปเลาะเลาะก่อนเด้อ
ให้สองแสนผู้แล ไปเดินรอบๆต่อบัดนี้
ทั้งเทิงก็งามแล้ว
เออไปสองสั้นอันเดียวเบิ่งตัวนี้ก่อนจะไปเบิ่งหลังข้างหลังนี่แหละบ้านดีหมูนี่บ้านที่สองหกหนึ่งอันนี้ก็ได้
สองหกหนึ่ง
บ้าน เลขที่สองหกหนึ่งนะครับเราจะพาท่านเข้าไปดูด้านใน
มามา
สองหกหนึ่ง
มาก็เห็นรูปแม่พิยานนี่ถวายเงินให้
อืม
อันพระองค์เจ้าอุบลรัตน์เพิ่น
อืม
สมัยเพิ่นมาเยี่ยมมันหม้อเกษตรให้เพิ่นหาพันถวาย
โอ้โ
อ๋อ
เอ่อมีหน่อยก็ถวายตามน้อยเนาะ
ห
นะ
เฮา
โอ้
อันนี้อันนี้ห้อง
ใจบุญใจบุญนะคะ
เบิ่งดูเบิ่งดูเจ้าเบิ่งดูนั่นอันหลอดไฟสมัยใหม่เบิ่งดู
อืม อืม
หลอดไฟกังหันลม
โอ้คักแท้ว่าบัดนี้
อันนี้เครื่อง
ว้า ทำไมสวยแท้วะ สักวันสักวันจะเอาไปหลอดนะนี่
เออ หลอดไฟนี่วะตี
เออหลอดไฟกังหัน
สอง เออร้อยยี่สิบห้าบ่นี่แหละนี่
หลอดไฟสมัยใหม่
อืม
อันนี้เป็นห้องนอนน้องอุ้มสมัยก่อนมันยังมีชีวิตอยู่วันนี้ตู้ยังกับของเก่ามันก็อนุรักษ์ไว้ที่ต้นลูกเด้
เออ
แมน
หมดปืนเอ้ยเพิ่นเก่ารูปแม่มาไว้พระพุทธรูปมันก็อยู่คือเก่าแล้วเอาใส่กันเก่า
อืม
จะทำเป็นห้องแอร์อยู่ห้องนี้นะมันเพราะว่าทำติดไว้
อืม
อืม
เตรียมมา อันนี้สิยกออกซะก่อนเพราะว่าเตรียมไว้อันนี้ก็ได้ซื้อสั่งซื้อมาก่อนอันนี้ไว้ทางหมูมา
อืม อื
ก็สิเหลือแต่ท่อนใต้
ม
หมูมานอน
อืม
มานั่งเล่นอันนี้ก็ เป็นห้องน้ำห้องน้ำเก็บไว้ไปหมดพื้นขึ้นก่อนชั้นบนแบบนี้
จานบนโอ้โห
ชั้นบนนั่นแพงนำเอาใส่คลิกล็อกเด้อเบิดสองหมื่น
สวยอันนี้ก็เอา
ว่า
เออพื้นสองหมื่นเอ็ดบ่ซื้อ
มาลองไว้
อืมอ่า
มาเห็ดปูคลิกล็อกนะ ไม่ค่อยมีนะปูคลิกล็อกไปดู มันเป็นยังไงปูคลิกล็อกวะสั้น
โอ้โห
อันนั้นใส่ลาวเหมือนเดิมอันนี้บ่หิมเด้ออันใดเก่าแก่เฮานี่ใส่ลาวคือเก่านี่
สวย อืม
มีราวให้จับเพราะว่าคนแก่ขึ้นเด้ นี่นี่อันนี้แหละปูคลิกล็อกนะ
อืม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 
ซื้อมาใส่นี่นี่แผ่นอันนี้นะ
อืม
นี่แผ่นนี้แหละมันเปลืองนำมาใส่คลิกล็อกอันนี้แหละ
อ่า
ทำเป็นสองห้องนอนนี่
อืมสวยดี
อืม ทำเป็นสองห้องนอน นี่แผ่นคลิกล็อกนะเขาเอื้อนนี่เอามาใส่นี่ นี่ กล่องละเจ็ดร้อยแปดร้อย
อือหือสวยเด้อนี่นะ
เออเอามาปูนี่
เห็นเห็นเขาใส่นะ สวยเลยถูก็ง่าย
เออก็ดีแหละที่เขาเหยียบอยู่นี่แหละคลิกล็อก
อืม
เขาให้ใช้ผ้าหมาดหมาดถูห้ามเอาผ้าเปียก
อืม
อืม
อืม นี่แหละ
โอ้ยสบายสบายเลยเนาะ
นี่แหละเพื่อนว่า หมู่ถึงมานอนก็นอนนั่งข้างนอกกันนั่งเล่น ยังกันก็ได้เนาะ
จ้ะ
ความสะดวกสบายว่ากว้าง
เออ
สะดวก
ขวาง
เอออันนี้
สบายเออใส่แบบนี้แหละนี่
โอ
เออเออ้
โล่งโจ้งเลยนะคะ
เออวันนี้ก็ใส่ลูกกงนี่ใส่สร้าง
อันนี้
อืม
เห็ด
อันนี้สีสว่างไสวัย
เออทีแรก
โอ้ยลมพัดวุยวุยเลย
ลูกมาจากน้องดินจีเห็นได้น้องที่เจ้าไปปล่อยปลาน่ะมาทางนี้
โอ
อืม
เบิ่งเมื่อน่ะเขาจุดผุก็โอ้ยแตกตุ้มๆขึ้นนี่
้ อ่า
สวยนะนี่
แต่ก่อนนี่สมัยเดิมนั่นมันจะปิดหมดอันนี้นะมองไม่เห็นอะไร
เออนี่แหละใส่แบบนี้
น้องก็เลยมาแอบเอาครึ่งเดียวแบบนี้
เออดีละ
มองนี่ก็เลยเห็นทีแรกว่าจะไม่ใส่กรงก็กลัวอันตราย
กง นั่นแหละนั่นแหละใส่
กลัวยังก็ไอ้ห้อยไอ้โหนปีนขึ้นมานะเสา
อ่าดีแล้ว
นั่นแหละ
ไฟฟ้า
ละดีแล้วล่ะ
ยามเฮามีอยู่แมันบ่มันมาได้ได้
ดีแล้ว
ดีแล้วละ
อ
คู่มือนี่มันไว้ใจไม่ได้ไอ้ห้อยไอ้โหน
ืม ไอ้ห้อยไอ้หูนะมันมีหมดละมีทั้งหมดนั่นแหละ
หาเขานอนรับเนาะ
อ่า
เห็นบ่ได้ยินข่าวมันมันก็ส่วนพี่วันนาไปปั่นแจ้งเอาทรัพย์สินเงินทองนะ อันนี้มองนอนช่างนี่ช่างก็นอนอยู่นี่
โอ้โห สบาย
เพิ่นก็ดี
อ๋อ
เออ
สบายสบาย
ตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าต่างก็ปิดเอาไม่ให้เปิดเพราะว่าปัญหาเขาใส่แอร์เดมจังสบาย
อืม ถูกต้อง
สีสีสดใส
อ่าสีสดใสสีเขียว
สีนี้ก็สวยนะคะนี่
เดี๋ยว ด้านนอกก็สีครีม
สีครีม
นี่แหละก็ว่าหมู่เฮามากะนอนห้องละสองคนกับปันเลอร์นะ
โอ้ยมันไดฮอตสามพุ่นละ
ฮอดสามคนละติ
ครอบครัวหนึ่งก็ปูที่นี่ก็ได้
เออ เออปูทั้งใต้ก็ได้
จ่าทางใต้ข้างบน
เดี๋ยวให้รอให้น้องชายเพิ่นมาเสร็จอันนี้ออกเสร็จเสร็จสี
อืมแต่ยาดอกมันยังสีเสร็จ
เอายังสิเฮ็ดบัดนี้เฮาก็ปูทั้งเทิงนอนสองคนนอนทั้งใต้นี่ก็สองคนเป็นสี่คนละนี้
เออครอบครัวคือ
เออเฮาใส่แอร์แล้วก็เปิดเย็นฉ่ำแล้วนี่
คือเขาเอาเนี่ยเนาะคืออันนี้นะมันเตียงคู
มันได้เบิด่ น้ำพื้น
อืม
บัดนี้เขามาทั้งครอบครัวนะเขาก็จ่ายแบบว่า
น้ำ
เอ
คืน
อเขาจ่ายมารถตู้กะหลังเดียวโลดเออ
จ่ายเพิ่ม อืม
เขาเจ้ากะ
จ่ายเพิ่มก็พันหนึ่งก็ตามสบายเจ้าจะปูไหนก็ปูโลด
ตามสะดวกกว่าติ
ตามสะดวกสบาย
ไปนี่หลังหนึ่งเสร็จแล้วหนึ่งหลังนี่สามห้องนอน
โอ้มามาวันนี้เห็น
บัดนี้คันเข้าเจ้ามาเป็น
ครับ
ค่ะนะคะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับโอ้ยช่างนะคือเฮ็ดไว้แท้เจ้าข่อยเมื่อมื้อวานนี่มาผัดสิแล้วแล้ว
โอ้ยสั่น บ่เลี้ยวปานนั้นบ่
เพิ่นเตรียมไม้ไผ่ที่เพิ่นสิเฮ็ดอันที่นอนให้อัน
เออ ไวแท้ๆเบิ่งข่อยสิเบิ่งห้องน้ำก่อน
เตียงนอนให้ที่อ้วนชวนดื่มเพิ่นสิมาเอาเพิ่นก็สิมานอ
โอ้
โอ้โห
นนี่อ้วนชวนดื่มมาดิเดี๋ยวสร้าง
อือหื
ตาแท้หันเพิ่นสิเอามาให้แม่เพิ่นนอนอยู่
อ เฮ็ดไว้กระดกกระดอ
เท่าไหร่นะอยู่
อีพ่อฟื้นมาเบิ่ง
นางรองบ่หรือลำไปมากนี่แหละลำไปมาก
ไปเทศเตรียมไว้
อีพ่อฟื้นมาเบิ่งนี่ไวแท้ๆนี่
มาเบิ่งห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำเมื่อหลังนี้มีห้องน้ำสอง
เอาเขามาเขาเบิ่งกันนั่นแล้วแหละ
อืมเบิ่งนี่
เออ
เอาเบิ่งกันนั่นเมื่อไหร่
เออมื้อนี้มาอันนี้นี่
พวมพวมติดตั้งเสร็จครับข้างใน
ไม่สำหรับเฮ็ดเตียงมันเหลือแล้วมาอันนี้เฮ็ด
โอ
ครับอันนี้ก็จะเป็
ให้ลูก
้
น
นี่
งาม
ห้องน้ำนะครับห้องน้ำ
นี่มาเบิ่งแผ่นแผ่นที่มันเหลือมันเศษนี่ถึงดูนะ
อือห
เอามาแต่หน้าได้อันนี้บ่ได้ไปเอามาแต่ทางอื่นได้บ่
ือ
อันนี้ก็จะเป็น
ได้เอามาแต่ภูเขา
เออ
ห้อง
ลูก
มา
นอน
เจ้าก็
ดูเฮานี่เออ
นะครับสองห้องนอน
ดุเนาะ
เออ
อุ้มนี่ว่า
อันนี้เฮ็ดห้องเก็บเป็นเขาเก็บน้ำอันนี้ห้องเก็บของใต้ดิน
ก็
อันนี้ก็จะเป็นบ้าน
สวยมากเลยนะคะก็
นะครับ
ทำไวจริงๆนะ
เชิญเชิญขึ้น
เพียง
คะก็
ไปขึ้นไปทั้งสอง
ก็
อุ้ม
คนเหยียบให้ดู
คลิปคลิปคลิป
สร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมือง
ไม้ไผ่นะครับ จะแนว
นะคะก็
เพิ่นคุยแล้วผู้เตี้ยที่ว่าสุดเล็กน้อยน่ะเขาเอาค่าผูกแขนสามพันบาทตัวแพงน่ะที่ว่าเออพ่อพื้นนั่นตำกันเขาแต่ว่าพ่อพื้นน่ะสอบรถน่ะบ่มีเงินสอบ
เอาละ อืม
อันป้าพูดเอาเย็บเอา
ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะสวยจริงๆค่ะ
เย็บอะไรเป็นแค่แขนแตกน้อย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ